สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยูอ่บริเวณที่ประชาชนร้องเรียนไปว่ามีการยืนดักตรวจขีดูหลังเป็นทางรัดทางลัดของเคหะบางทีแล้วกันนะบริเวณนี้ประชาชนร้องเรียนไปหลายครั้งแต่ไม่มีใครกล้าส่งลขีดูไปให้เลยแต่เมื่อวานมีน้องเอฟซคนนึงนะครับส่งภาพไปให้ดู ว่าบริเวณบริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอ่ไปดูันอันนี้นะครับอันนี้เป็นประตูทางลัดที่จะเข้าเคหะบางทนีนะครับอันนี้เป็นทางที่น้องเขาไลฟ์สดให้ดูเมื่อวานก,ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมายืนดักอยู่บริเวณนี้น,นะครับนี่คือบริเวณทางลัดที่จะออกสู่ประตูด้านหลัง ประตูด้านหลังนี้เป็นประตูพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับตู้สวนบุคคลนะคจะให้เฉพาะมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนะแล้วก็เป็นทำเลที่เหมาะมากในการที่จะมายืนตรวจฉีประชาชนเห็นไหมครับพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊นะบเีามมายืนดักตวกนะรวจฉีันบริเวณน,นี้นะครับที่ที่น้องน้องเอฟซส่งข้อมูลไปให้เมื่อวานก่อน อันนี้เป็นเคหะบางพีบางพีพอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บไปถึง20เมตรได้ซ้ำไปนะครับอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยหมวกทองสอพอบางเสาธงก็จะมายืนดักตรงนี้นะยืนดักเพื่อตรวจฉี่ประชาชนนะย้ำนะครับว่ายืนดักเพื่อตรวจฉี่ประชาชนเพราะคนที่สัมจรผ่านไปมาตรง ตรงบริเวณนี้เขาจะรู้กันดีนะครับเมื่อก่อนนี้บ่อยมากเมื่อก่อนนี้บ่อยบ่อยถึงขนาดเกือบทุกวันเมื่อก่อนนี้นะเป็นทางรัดรัดเข้านิคมนะครับตรงนี้เป็นหลังป่าทีาเขาตำรวจหบวกทองของสพบางเสาธงเขาจะมายืนดักนะครับแล้วเขาก็จะเอารถจอดไว้ในนี้นี่นจอดตวงนี้และนี่นี่คือบริเวณที่เขาเรียกมาตรวจฉี เก็บภาพให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนี่คือบริเวณที่เขาเรียกมาตรวจฉีนะครับเนี่ยเขาจะยืนดักกันอยู่ตรงนี้นให้เห็นภาพชัดๆนี่ครับเนี่ยบริเวณที่ตำรวจหมวกทองสพบางสาวธงมายืนดักเป็นประตูทางออกของหลังเคหะบางพีเส้นทางนี้มันจะเชื่อมต่อไปนู่นครับ จะเชื่อมต่อไปนิคมอยู่ใช่ไหมอ๋อออกโลตัสต้องแนบใช่ไม่ได้ถนนเทมาร์ครับอ,อ,อ๋ออันนี้เป็นเส้นทางลับใช่ไหมลับลับออกเทมาร์ลโลตัสเทมาร์นี่ครับออกโลตัสเทมาร์มอเตอร์ไซค์วิ่งได้อย่างเดียวนะครับรถยนต์วิ่งไม่ได้เล,เลยเหมาะมากนะครับทำเลเหมาะไหมเนี่ยเหมาะมากในป่าในดงเลยต้องเรียกว่าป่านะครับเห็นไหมครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยแล้วเขาจะมายืนดักกันตรงนี้เนี่ย บริเวณที่ยืนดักเมื่อก่อนนี้ประชาชนร้องเรียนไปทุกวันว่ามีการมายืนดักทุกวันนะครับแล้วแต่เวลาที่เขาสะดวกนะซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่มีใครกล้าออกคําสั่งหรอกครับว่าให้มายืนดักตรวจฉีแบบนี้มันไม่มีหรอกนะครับเพราะการตั้งจุดตรวจมันจะต้องมีอ,องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับมันจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ใช่ว่าจะพากันมายืนดักเอาดักเอาแบบนี้ไม่ใช่นะครับ นี่แหละครับบริเวณที่เขามายืนหลักพอรถเลี้ยวมาก็เรียกตรวจพอรถมาไปอาไ,อไอการตรวจเนี่ยจุดประสงค์เพื่อจะเอาคนไปตรวจฉีนะครับจุดประสงค์หลักเลยคือเพื่อจะเอาคนไปตรวจฉีเห็นไหมทำเลเหมาะไหมเหมาะมากเรียบรยสแกนหาเออโอ้ีด้วยเหรอบเ,เรียบรยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอฟซี FC ท่านใดนะครับ fc ท่านใดที่ดูไลฟ์สดผมอยู่นะครับที่ดูไลฟ์สดผมอยู่แล้วพักอยู่เคหะบางพี H P. เนี่ยพักอยู่อาคารเนี้ยนะครับห้องไหนก็ได้นะเนี่ยที่พักอยู่อาคารเนี้ย fc ท่านไหนที่พักอยู่อาคารเคหะบางพี H P. ตรง,ปร,ตงออประตูทางออกเนี่ยประตูทางออกเนี่ยห้องไหนก็ได้ที่พักอยู่บริเวณนี้นะติดต่อผมหน่อยนะครับผมจะรบกวนติดกล้องวงจรปิดนะครับ ผมจะลบกวนเอากล้องวงจรติดเอาวงจรปิดไปติดแล้วก็ส่องลงมาบริเวณน,นี้นี่ส่องลงมาบริเวณน,นี้นะครับเราไม่ได้ขัดขวางนะครับเราไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัตินหน้าที่แต่ผมอยากเห็นอยากเห็นวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของหมวกทองสาพาบางเสาธงนะครับเนี่ยใครที่พักอยู่อาคารเนี้นะครับใครที่พักอยู่อาคารเนี้ติดตอ่อมาหาผมหน่อยนะ ผมจะลบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับนี่เอาเอาอาคารเนี้ยเพราะว่ามุมมุมที่มันส่องลงมาจากอาคารเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากบริเวณเนี้นะครับนี่ขอห้องไหนก็ได้เนี่ยเนี่ยห้องไหนก็ได้ที่อยู่บริเวณเนี้นะครับนี่บริเวณนี้ขอความร่วมมือนะครับติดต่อผมมาหน่อยนะผมขอติดกล้องวงจรปิดเพื่อดูพฤติกรรมของหมวกทองสพบางเสาธงว่าเขาทำอะไรกันบริเวณนี้ นะครับเนาะรบกวนได้แล้วกันนะครับเราภาคประชาชนเราต้องช่วยการสอดส่องดูแลบางคนบอกว่าไม่กล้าถ่ายไม่กล้าลงไปไลฟ์สดกลัวนะครับไม่ต้องลงมาก็ได้ครับเอาเป็นว่าขอขอว่าพักอยู่ในเคหานี้นะครับเนี่ยพักอยู่ตึกนี้ตึกนี้ถ้าเป็นตึกนี้ก็ได้เนี่ยตึกนี้ก็ได้สองฝั่งข้างทางเลยนะครับ พะประตูทางเข้าออกอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะยืนดักอยู่ตรงนี้นี่เขาจะยืนดักอยู่ตรงนี้แล้วก็จะให้มาฉี่ในนี้นะครับนี่บริเวณที่ตัวฉี่เขาใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่หรือไลฟ์นี้นะครับมีอ่าพักอยู่อาคารนี้หรืออาคารนี้นะครับติดต่อผมมาหน่อยนะผมจะรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะคงไม่เกะกะมากหรอกเนาะ ขอรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะส่องลงมาบริเวณที่เขายืนดักตรงนี้นะเราจะได้เอาภาพนี้ไปเผยแพร่ถึงวิธีการปฏิบัติหน้าที่นะครับว่ามันโปร่งใสตรวจสอบได้จริงไหมและอ๋อนี่มันมีกล้องอยู่มันมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่ฮะมีกล้องอยู่มีกล้องอยู่ออยออยนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับเห็นไหมเนี่ยมีกล้องอยู่โอ้กล้องตัวนี้ผมจะไปขอใครได้เนาะเนี่ยเนี่ยกล้องตัวเนี้ยกล้องจับไปได้พอดีครับจับไปมุมนี้พอดีเลยมุมที่ตำรวจยืนดักจับประชาชนเนี่ยเนี่ยกล้องบนหัวผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้องตัวเนี้ยพอดีเลย น่าจะเป็นน่าจะเป็นกล้องของทางเคหะนะเป็นกล้องตัวนี้น่าจะเป็นของทางเคหะนะครับเราจะไปเราไปขอเขาที่เขาจะให้เราไหมอ่า <c oughs> <c oughs> เอาเป็นว่าเอาเป็นว่านะครับใครที่เคยโดนตรวจโดนเรียกตรวจฉีบริเวณเนี้ยนะครับแล้วทําเงินหล่นเออต้องบอกว่าทาเงินหล่นนะถ้าทาตามเงินหล่นไว้นะครับแจ้งข้อมูลมาที่สมาคมนักลบด่านเถื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทําการาพาไปเอาเงินคืนพาไปแจ้งความเพื่อให้ตํารวจช่วยหาเงินคืนให้นะครับถ้าใครทําตังหลดบริเวณนี้นะีนบริเวณเนี้ยถ้าใครทำทำตังหลดบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะพาไปแจ้งความที่สพบางเสาธงนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตารวจช่วยติดตามหาเงินคืนให้เห็นไ,ไหมตามนั้นนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้น่าจะเห็นชัดเจนแหละนะครับในกล้องตัวนี้เห็นไหมเห็นชัดเจนนะครับน่าจะเห็นชัดเจนน่าจะเป็นของอของเคหะบางพีนั่นแหละนะแต่การการที่เราจะไปขอมันผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องยากไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยถ้ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับถ้ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกรณีที่โดนเรียกตรวจฉี่แล้วทําตังล่นนะครับร้องเรียนมาที่เพจส,สมาคมนักเบด่านเชิน เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับทำเลเหมาะไหมครับทำเลเหมาะมากเป็นป่าทั้งนั้นเลยข้างหลังนะครับยืนดักแล้วก็พาเลี้ยงเขาไปตัวฉี่ข้างข้างหนองข้างคลองบรรยากาศดีมากอะใครที่ติดตามไลฟ์สดผมอยู่นะครับก็รบกวนหน่อยนะผมว่าเอากล้องวงจรปิดของเรานี่สะดวกสบายสุดแหละเนี่ยอาคารเนี่ยนะใครที่อยู่อาคารเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าพักอาศัยอยู่ในอาคารนี้นะครับรบกวนติดต่อผมหน่อยขอรบกวนติดกล้อง,ง,งว,นะอวอง,งจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับขอรบกวนติดกล้องวงจรปิดสักหนึ่งตัวนะครับเพื่อเอาไว้ส่องเวลาที่มีการยืนดักตรวจต้องเรียกเขาว่ายืนดักตรวจนะยืนดักตรวจเราจะดูว่าวิธีการทำงานหรือวิธีการยืนดักของเขาถูกต้องหรือไม่ น,นี่เป็นถนนเส้นทางลัดไปขี่ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ครับขี่ได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์ลัดออกไปนู่นเห็นไหมถ้าสงสัยใครก็จะเรียกเข้าไปตรวจทีนู่นในป่าน,นู่นเห็นไหมครับในป่าไม่มีกล้องตรงนู้นไปนป่านะครับเป็นป่าแล้วแล้วมันไม่มีบ้านคนอะ่ะรอบข้างนะครับไอ้คนที่มองมาจากตรงนี้ก็จะไม่เห็นเพราะมันมีป่าบังไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราติดติดกล้องวงจรปิดมุมเนี้ยมันสามารถซูมลงมาตรงนี้ได้เนี่ยสามารถซูมมาตรงนี้ได้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะจอดไว้ตรงนี้แหละจอดตรงนี้คันนึงจอดไว้ตรงนี้คันนึงคันนึงนีแล้วก็จอดตรงนี้คันนึงนะครับเอาไว้ไล่เวลาคนหลบหนีนะโอเควันนี้เรามาลงพื้นที่ตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าทำเลเหมาะมากนะครับทำเลในการตั้งเหมาะมากไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้อีกแล้วนะครับเป็นป่าแล้วก็ผู้คนสัญจรเยอะแล้วหลักๆก,ก็คือมอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นนะครับ สะดวกสบายง่ายจะเรียกกี่คันก็ได้นะครับจะเรียกใครจอดก็ได้นะก็ฝากท่านผู้กำกับสอพอบางเสาธงด้วยละกันนะครับการที่ลูกน้องมายืนดักตรวจฉีประชาชนไอสถานที่แบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่มันเป็นไปตามคำสั่งที่ท่านสั่งหรือไม่นะครับและสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ว่าการที่ลูกน้องมาปฏิบัติแบบน,นี้นะครับลูกน้องท่านได้ทำตามคำสั่งและ ทำตามระเบียบที่สำนักง,งานตำรวจชาติออกมาให้ปฏิบัติหรือไม่นะครับโอเคนะฮะวันนี้เราลงพื้นที่ตรวจสอบให้แล้วก็ใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่วันนี้นะถ้าท่านเจอถ้าท่านอาักอาศัยอยู่นะบริเวณนี้ก็ติดต่อติดต่อมาที่เพจนักรบดันเตือนแล้วติดต่อมาหาผมก็ได้ติดต่อไปที่น้องมะะก็ได้นะครับเพจเคลื่อนที่เร็วนักรบดันเตือนเดี๋ยววันหลัง เราจะมาแอบซุ่มวันหลังนะเราจะมาแอบซุ่มดูว่าเวลาเขาปฏิบัติหน้าที่เขาทํากันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราคิดเราก็ตั้งเป้าไว้ลออแล้วว่ามาเราต้องเจอแต่ไม่เจอเนาะโอเคขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ